โอ้โห ทุกเมือง ทุกคลิป ทุกรุ่นต้องเจอรถติดก่อนนะครับ อันดับแรกออกมาเนี่ย เป็นคำสาปของช่องนี้ จะมาตั้งด่านทำไมเวลานี้ อ่ะ จะมีอะไรอีก อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอขอบคุณสปอนเซอร์ 2 นาทีนะครับ ใครอยากข้าม ข้ามไปเลยนะครับ
นี่นะครับ อยู่กันที่ Pop Big Bike Rental เชียงใหม่นะครับ ประตูท่าแพนะครับอ่ะอันนี้นะครับคุณป่านนะครับ
ประตูท่าแพครับผม ครับผมพี่ปอครับสวัสดีครับครับผม
นี่สวัสดีครับก็อ่ะเดี๋ยวจะให้คุณป่านช่วยแนะนำนะครับ
แนะนำได้ยินดีนะฮะยินดียินดี
ที่อยู่นี่ขอทวนอีกทีครับจำง่ายๆใกล้ๆเลยนะครับ
ที่อยู่นี้ประตูท่าแพฮะ กลางเมืองฮะบอกว่ามาร้านป๊อปบิ๊กไบค์ฮะเขารู้จักกันหมดนะถ้าเป็นสี่ล้อแดงหรือแท็กซี่ฮะครับผมหรือ
ครับ
search ตามตรงตัวเลยก็ได้ครับป๊อปบิ๊กไบค์ครับผม
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์แล้วก็ให้นะครับ
ครับ โอเคครับพี่ปอขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาได้สักที อยู่ในเมืองนี่อุปสรรคเยอะจังเลย โอเคครับ เรามาที่ Super Highway นะครับ เดี๋ยว ทดสอบให้ดูว่าขี่ความเร็วสูง Hornet จะเป็นยังไงนะครับ เทียบรุ่นให้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวขี่เฉพาะ Hornet ให้ดูก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเทียบนะครับ เนี่ยมาโล่งๆเลย ขออนุญาต โอ้ดึงมาก ต้องหมอบหน่อยนะครับ เพราะว่าลมแรง 104ก็ดึงแล้วนะครับ เนี่ยปวดคอแล้ว เดี๋ยว 105ยังนิ่งอยู่นะครับ 106 แฮนด์เริ่มจะสั่นแล้ว เนี่ย อ๋อ โอ้ดึงมาก อ่ะลอง โอ้ยเหนื่อย ลมแรงมากนะครับ ถ้า 170 แล้วก็น่าจะส่ายแล้วนะครับ ถ้า 150 ยังโอเคอยู่ แต่พอ 160 ขึ้นไปเนี่ย เริ่มส่าย ถ้าอย่างเงี้ย 130 ธรรมดา เบาๆ เรื่อยๆ ไม่เป็นไร รอบเนี่ยไม่ถึง 6,000 รอบนะ ก็คือกดได้เลยอ่ะเมื่อกี้มันจะเค้นตอน 160 ขึ้นไป ถ้าอย่างเงี้ย 103 104 เนี่ย นี่เกียร์ 5 เกียร์ 6 ก็มานะครับ ไม่ต้องลงไปลากรอบถึง redline เนี่ยขี่เรื่อยๆ บิดก็มา ถ้าเดินทางนอกเมืองออกทริปอย่างเงี้ย ยิงตรงนานๆเนี่ย ไม่เกิน 140 แล้วกัน รถถือว่าโอเคนะ สบาย เนี่ยคุณก็แซงรถยนต์ทั่วไปได้หมดแล้ว เกียร์ 6 ก็ได้นะ อาจจะไม่ต้องลดไปถึงเกียร์ 4 นะครับ เนี่ยรถถือว่าพลิ้วนะครับเนี่ยแซง เนี่ยแซงง่ายแซงสบายบิดแล้วก็มา torque มาเร็วนะครับ torque มาเร็วมาหนักด้วย อารมณ์จะเหมือนกับถ้าใครขับ MT-07 อยู่นะครับ มันจะคล้ายๆอย่างนั้น แล้วก็แรงกว่านั้นอีกนิดนึง แต่ด้วยท่านั่งเนี่ยที่แฮนด์มันให้เรานั่งตรงขึ้นมานะครับ จะเจอลมเยอะ แล้วถ้า 140 ขึ้นไปคุณไม่หมอบเลยเนี่ย มันจะดึงคอ ดึงช่วงบนของร่างกายมากๆ ขี่แล้วเหนื่อยนะ มันจะเหนื่อยลมนะครับ ไม่ใช่เพราะความเร็ว ก็เดี๋ยวนะ เนี่ยแซงอ่ะแซงสบายนะครับ ก็คือที่เคยบอกว่าคลาส 650 ขึ้นไปเนี่ย คุณเอาออกทริปเนี่ย ถือว่าเหลือเฟือแล้วสำหรับถนนเมืองไทย เพราะว่าอย่างเงี้ยยิงนะ ถนนผมถือว่า Super Highway นี่เป็นถนนที่ดีเส้นหนึ่งในไทยนะครับ แล้วก็ยิงยาวได้เลย แล้วก็ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยคงจะไม่กล้าอัดเกิน 150 เพราะว่ามันมีทางร่วมทางแยกเยอะ แล้วก็มีแบบคนชอบตัดหน้าคนมักง่ายเยอะ แต่อันเนี้ยศึกษามาก่อนแล้วว่าจะมา test ตรงนี้ก็เลยกล้าทำให้ดูนะครับ ถ้าคุณขี่พวก 500 เนี่ย คุณออกนอกเมืองเนี่ย ถ้าคุณเกิน 130 ขึ้นไปเนี่ย มันจะเริ่มเคสละ มันจะแซงลำบาก แล้วถ้าคุณมีคนซ้อนด้วยนะครับ พวก 500 เนี่ย ถ้าคุณมีคนซ้อนเนี่ย คุณเค้นเยอะเลย ส่วน 650 อย่างที่ผมอวย <laughs> ที่ผมอวยบ่อยๆว่า 650 เนี่ย เมืองไทยเนี่ย โอเคแล้ว เนี่ย มันจะเป็น balance ระหว่างความเล็กและความใหญ่ ความแรงและความประหยัดนะครับ คือถ้าใครแบบว่างบมีไม่ถึงตัวพันเนี่ย พวกคลาส 650 ก็จบได้ แต่พอ 750 มาเนี่ย เป็นตลาดใหม่เลย ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับถ้าคนอยากจะ up จากสมมุติไม่ได้ขี่ 650 อยู่นะ ถ้าคุณไม่ได้ขี่ ไม่ได้ขี่ 650 อยู่อ่ะคุณจะอัพมา 750 อ่ะจากอาจจะเป็นตัวเล็กอ่ะ300 400 500เนี่ย อัพมา 750 ก็จบได้นะครับด้วยความเร็วอย่างเงี้ยเดินทางได้ อยู่ประเทศไทยผมก็ว่าเหลือเฟือล่ะนอกจากว่าคุณอยากไปตัวพันอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ถามผมว่ากำลังเครื่องเนี่ยอันเนี้ยกำลัง โอเคเลยเหลือเฟือเลยอ่ะผมว่ากดได้อีกอ่ะแต่ผมไม่กล้ากดเท่านั้นเอง โอเคครับก็ Super Highway ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะมาต่อกันในเมืองนะครับ เดี๋ยวลองทวน เทียบรุ่นให้แล้วกัน Hornet เนี่ยขี่ในเมืองนะครับ เกียร์ไหนแม่งก็โดด <laughs> เนอะคือมันเป็น2สูบด้วยแล้วก็ torque หนักนะครับบวกกับว่า คันเร่งไฟฟ้าก็มีแล้วคุณก็ไปปรับโหมดได้เนี่ยมันก็จะตอนนี้คือได้เปรียบคลาสใกล้เคียงหลายตัวนะครับแล้วราคาเนี่ยก็ 300,000 ต้นๆก็คือเอามาเบียดกับพวกตระกูล 650 ในตลาดตอนนี้ ถามว่าเอาภาพรวมนะครับ ถ้าใครขี่ 500 650 เนี่ย ก็คือแรงกว่านั้นอีกนิดนึงแล้วกันง่ายๆเลยแรงกว่านั้นอีกนิดนึง ของที่คุณจะได้มาเลยคือหน้าจอนี้คันเร่งไฟฟ้าโหมดการขับขี่นะครับแล้วคุณตั้งได้ว่าคุณชอบตั้งแบบไหน อ่ะมือใหม่มาขี่เนี่ยขี่สบายครับเพราะว่าคุณตั้งให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่โดดมากก็ได้นะคุณตั้งให้มันเบาลงหน่อยก็ได้มิติรถก็ไม่ได้ใหญ่ไปไม่ได้สูงไปนะครับถ้าไม่ได้สูงแบบ160ลงมาเนี่ย ขาเท้าถึงนะครับไม่มีปัญหา กำลัง torque ในเมืองเหลือเฟือคุณแซงได้มิติรถเล็กมุดง่ายครับแล้วกระจกใหม่เนี่ยกระจกอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามองเห็นถึงข้างหลังเลยนะมันจะไม่ติดไหล่ผมเหมือน Honda รุ่นที่มีอยู่ในตลาดทุกวันนี้นะครับ คราวนี้ยางใช่ไหมยางคันนี้มันเล็กกว่าถ้าคุณเทียบกับ650ทั่วไปนะ คนก็บอกเอ้ยทำไมไม่ให้ยางใหญ่อ่ะอันนี้ผมไม่รู้แล้วกันแต่ผมบอกว่ายางเล็กเนี่ยมันพลิกรถง่าย แต่ก็แลกกับว่าเมื่อกี้ที่เราไป Super Highway กันนะครับถ้าขี่ที่ความเร็วสูงเนี่ย มันจะไม่ค่อยนิ่ง นี่เห็นไหมเนี่ยเกียร์เดียวนะเนี่ยเกียร์เดียวก็สบายบิดได้เลยแรงมาเลยนะครับที่รอบต่ำ ขี่สนุกไหมขี่สนุกมาก ผมเคยเล่าบ่อยๆนะครับว่า MT-07 เนี่ยเป็นรถที่ขี่สนุกที่สุดในคลาสของมัน คันเนี้ย ผมก็ว่า ถ้าให้ผมเลือกนะ รถ naked นะผมก็เลือกคันนี้นะครับเพราะว่าเน้น torque เน้นแรงบิดนะครับไม่ได้เน้น ความเร็วสูง อย่างที่บอกว่ารถ naked เนี่ยความเร็วสูงๆเนี่ยเกิน130เนี่ยลมมันก็ตีแล้วนะครับมันจะขับไม่ค่อยสนุกเท่ารถสปอร์ตแล้ว คราวนี้เทียบกับตัวอื่นนะครับถ้าใครมาจากตระกูล500นะ CB 500F ตัวนี้จะเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมาเลยอัปเกรดเกือบทุกอย่างเลย ก็ถ้าคุณชอบ2สูบใช้ในเมืองได้ดูแลรักษาไม่จุกจิกมาก คุณก็มาตัวเนี้ยคุณก็จบได้ยกเว้นว่าคุณจะอัพแบบเน้นขี่ความเร็ว100ปลายๆเนี่ยคุณไปเลือกตัวอื่นดีกว่านะอันเนี้ยก็คือคุณขี่ได้เหมือนตัว500แค่ทุกอย่างแรงขึ้นมาหมด ถ้าเทียบกับ MT-07 นะครับ การขับขี่นะผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยแตกต่างจะแตกต่างแค่คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็มีโช้คที่กระด้าง หนึบกว่าแล้วกันเอาอย่างนี้นะความรู้สึกผมนะ ถ้าคุณไม่ใช่เหมือนกับว่าจะขาย MT-07 ที่คุณขี่อยู่เนี่ยทิ้งแล้วจะซื้อ MT-07 โมเดลใหม่เนี่ย ถ้าคุณไม่ใช่แฟนแบบว่าเฮ้ยฉันจะขี่แค่ MT-07 เท่านั้นอ่ะอย่างนั้นคันนี้คุณไม่ต้องมองครับมันไม่ต้องอัพมา ถ้าคุณเบื่อคุณไปลองคันอื่นก็ได้แต่อันเนี้ยก็เหมือนกับอย่างที่เล่าไปแล้วว่า มันก็จะแคร้งเดียวกันนะ270เนี่ยคุณฟังเสียงนะฮะมันจะคล้ายๆ Ducati มันจะคล้ายๆ MT-07 ก็ส่วนตัวชอบนะครับเสียงแบบถึกๆเนี่ย2สูบดิบๆเพราะๆ เนี่ย นะ แล้ว แรงมานะครับถ้าใครเล่น CBR 650R นะครับในเมืองเนี่ยคุณจะรู้สึกอึดอัดหน่อยเพราะว่า4สูบนะครับหน้ามันจะหนักนะ หน้ามันจะหนักแล้วก็มันต้องเค้นรอบเยอะนะครับเพื่อจะให้ torque ที่แบบว่าโดดแซงอย่างเงี้ย แต่แน่นอนถ้า4สูบอะ ความเร็วต่ำอะมันจะนุ่มลื่น smooth ค่อยๆไป เนี่ยมันจะคุมง่ายแต่ก็แลกกับความหนักแล้วก็ไอหักคอเลี้ยวเนี่ยมันจะได้มิติไม่เท่าคันนี้นะครับอย่างคันเนี้ยหักคอเลี้ยวได้ง่าย เบาะนะครับอย่าลืม ผมว่าคลาส650น่ะเบาะที่นั่งสบายนะเอาว่านั่งสบายนะครับ 650R กับ F เนี่ยถือว่านั่งสบายอยู่ พอมันเป็นเบาะอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าเบาะ2ตอนเนอะ เหมือนพวกตระกูล 500R 500F แล้วก็ MT-07 อย่างเงี้ยเบาะ2ตอนเนี่ย คุณขยับก้นไปข้างหลังเนี่ยมันจะติดเบาะซ้อนนะ แล้วคนซ้อนอ่ะผมเทียบมาแล้วนะครับคนซ้อนอ่ะยังไงถ้าคุณเน้นคนซ้อนนะคุณต้องไปเสริมเบาะแต่ยังไงซะรวมๆแล้วเนี่ย ถึงเบาะ 650R มันน่าเกลียดนะที่คนไม่ชอบใช่ไหมตูดมันน่าเกลียดอะแต่ว่ามันนั่งสบายพอสมควรหลังจากที่คุณแต่งเบาะแล้วแล้วก็ เนี่ยเห็นไหมมุดง่าย นะครับคือถ้า ไม่รู้นะคือหน้ามันก็รถทุกคันนะครับในตลาด 650อ่ะคือไม่ก็ทำได้ทุกอย่างนะคุณจะไปขี่ในเมืองอย่างเดียวคุณจะขี่ออกทริปอย่างเดียวคุณจะใช้ยังไงก็ได้คุณจะแต่งเพิ่มยังไงก็ได้นะครับ อย่าให้สเปค ที่ห่างกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยเป็นตัวกีดกันว่าเฮ้ยฉันชอบคันเนี้ยแต่มันติดนู่นติดนี่อะครับก็เอา ความชอบไปหักลบกับ ข้อเสีย ข้อด้อยของแต่ละคันแล้วกันแล้วก็งบตัวเองนะครับลองดู เพราะว่าคำว่าดีอ่ะ ดีของผมดีของเพื่อนคุณ กับดีของคุณอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ แล้วถ้ายิ่งเป็นรถคันแรกนะครับอย่างที่บอกอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสยังไง <laughs> ยังไงคุณก็เลือกผิดเพราะว่าคุณยังไม่รู้โจทย์ตัวเองไงคุณอาจจะขี่ไปสักพักแล้วคุณไม่ชอบก็ได้ถึงสเปคมันดูดีหมดอ่ะแต่พอคุณขี่จริงอ่ะมันอาจจะไม่ตอบโจทย์คุณ โดดดีชอบ แต่อ่ะเหมือนกันนะครับคันนี้ออกมา generation แรกนะรถในตลาดยังไม่ค่อยเห็นไม่เห็นเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ค่อยเห็นไม่เห็นเลยนะครับของแต่งอะไรยังไงก็ต้องรอพักหนึ่งพักใหญ่ แล้วก็ เหมือนกันนะครับถ้าไม่รีบก็อยากแต่งรถรอสัก6เดือนนะแต่ถ้าคุณไม่สนใจคุณขี่เดิมๆได้อ่ะไปเลยครับ ซื้อก่อนได้ขี่ก่อนเนาะ แต่คันนี้ไม่ต้องแต่งเยอะคุณเอา slip on มาแม่งก็เอาท่อเพาะๆมาผมก็ว่าเหลือเฟือล่ะไม่ต้อง <laughs> ไปทำอะไรเพราะมันก็แรงแล้ว เนี่ยนะครับก็อุ้ยมาเนี่ยขี่แบบเช่าขี่เอาให้พอเลย คันนี้นะครับ ที่ผมบอกว่า ไม่จำเป็นต้องไปตัวพันเนี่ย650 750อุ้ย อยู่เมืองไทยอ่ะมันก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าคุณอยากไปอันนั้นคือมันแบบมันเกินความจำเป็นแล้วเนาะถ้าคุณอยากก็เชิญนะครับส่วนตัวคิดว่า ไอ้กลางๆเนี่ย650 750เนี่ยกำลังสนุกเลยคุณอัดได้คุณเค้นได้ แล้วราคามันก็ไม่โหดจนเกินไป แล้วโอกาสที่คุณจะได้ขี่อ่ะ มันเยอะกว่า เนี่ยคันนี้750คุณมาขี่แบบทุกวันก็ได้นะ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นระบบวาล์ว ตัวใหม่ด้วยอ่ะมันดูแลไม่ค่อยเยอะนะครับอันนี้ผมไม่แม่นข้อมูลสเปคทางเทคนิคด้วยนะครับ จะเน้นเนี่ยfeeling การขับขี่ล้วนๆ โอเคครับนี่ก็พักอยู่นิมมานนะโอเคจบแล้วนะเทียบรุ่น <laughs> อาจจะแบบไม่ครบบ้างนะครับ เนี่ย แล้วความร้อนนะครับตัวเนี้ยก็ร้อนพอๆกับคลาส650นะ มันไม่ร้อนถึงกับทนไม่ได้นะมันร้อนแบบอุ่นๆแล้วกันอ่ะไม่ใช่ร้อนอ่ะเอาอุ่นๆแล้วกัน ถ้าคุณเล่นตัวพันเนี่ยอาจจะร้อนกว่านี้ แล้วเรื่องอัตรากินน้ำมันนะครับอย่างที่บอก2สูบกินน้อยกว่า4สูบแล้ว1 2เนี่ยถ้าคุณมาขี่ในเมืองเนี่ยถึงคุณขี่ความเร็วต่ำนะครับยังไงมันก็กินกว่าตัวเล็ก แต่มันก็ยังมีความสมดุล balance อยู่ว่ามันไม่กินมากเพราะมันก็เป็น middleweight เนอะอย่างที่บอกนะครับ ความเร็วต่ำเนี่ย คันเนี้ย ประมาณ 20-24 โลลิตรนะครับแล้วแต่ว่าคุณขี่ยังไงสภาพการจราจรยังไง โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับอาจจะแบบหลุดอะไรไปบ้างนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่า อันนี้ไม่มีข้อมูลคันนี้เลยนี่ขี่ครั้งแรกโอเคครับก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวทยอยลงคลิปเรื่อยๆสวัสดีครับ